วันนี้นะครับเราจะมาทำ
ชาเลนจ์
ปีนต้นงิ้วให้มันได้ฮอดพู้น
มื้อนี้ครูแทมบ่ได้มาตลก แต่มาว่ามาหยังวะติ กะมาเอาบุญตั๊วเนาะ รีวิวเทปูนถนนทางไปสวรรค์ คือทางเข้าของขบวนแห่ศพ เพื่อไปทำฌาปนกิจที่วัดตาลเรือง บ้านโนนตาล ช่างมาเทกะบ่แม่นผู้อื่นผู้ไกล ก็คือหลวงพ่อสมิง เจ้าอาวาสวัดบ้านโนนตาล พร้อมกับชาวบ้าน ทายกทายิกา มาซอยกันเคลียร์ปูนให้เต็มพื้นที่ โดยตอนแรกทุกคนกะพากันตะเตรียมพื้นที่ ขั้นตอนนี้ครูแทมกะมีส่วนร่วมอยู่ ตอนถ่ารถปูนมา ครูแทมเลยแจกข้าวโพดผู้ละฝัก ให้กินเล่นถ่า ซ้ำรถปูนซีเมนต์มา นี่กะช่างพ่อเทพ บอกครูแทมว่าอยากออก เลยใส่โส่งขาดมาโชว์ พอรถปูนมา ทุกคนกะฟ้าวขะมักเขม้น เตรียมเคลียร์ปูนให้เต็มพื้นที่ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน การเที่ยวหม่องนี้กะมีขี้ดินขี้ตม บ่สะดวกในการเดินทาง หลวงพ่อก็เลยคิดว่าเฮาควรเทปูนให้มันจอดกัน เพื่อสิได้เดินทางอย่างสะดวก ช่างก็เลยปรึกษากันว่าควรเอาปูนมาเท 3 คิว ใช้งบประมาณไปเกือบ 5,000 กว่าบาท แต่ค่าช่างฟรี เพราะว่าเป็นจิตอาสา เพิ่นบอกว่าทำดีด้วยหัวใจ ก็ได้สิ่งตอบแทนเป็นบุญกุศล
เราจะไปยังไง
อันนี้ครูแทมคิดยาก ตอนข้ามมาเพิ่นทันได้เทปูน แต่ตอนนี้เพิ่นเทปูนแล้ว ก็เลยหาทางกลับบ่ได้ จึงจำเป็นต้องขวมหัว โทษเด้อพ่อเอ้ย ครูแทมก็ขวมคือกัน มาเบิดแล้ว คือเหลือช่างผู้เดียว ผู้อื่นเพิ่นไปไสเบิดน้อ ยืนเบิ่งตั๊วครับ เพราะงานนี้ต้องเฮ็ดผู้เดียว สู้ๆ เด้อช่างนัดเอ้ย เอาเหลืออยู่ตั๊ว หลวงพ่อเพิ่นก็เฮ็ดซอยอยู่ครับ ส่วนที่เหลือก็พากันยกประตูมากั้นคนเข้าออก เพราะว่าปูนมันยังบ่ทันได้แห้ง ย้านคนหลงเหยียบ ส่วนครูแทมกับแม่ตัน ก้อยกุ้ง ลาบเป็ด ตำบักหุ่ง สู่ช่างกินเที่ยง ครูแทมอยากบอกว่ากินข้าวข้างนอก อยู่วัดแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง เอากินข้าวแล้วยายน้อยคือไปนั่งอยู่หั่น แท้ๆ เพิ่นไปนั่งไล่หมา ย้านมันไปเหยียบปูน ประทับรอยเท้า เฮ็ดแล้วแล้วงามบ่คะ